กินนะ โอ้โห สีน่ากินเลย โอ้โห กินเลยเหรอ
กินสีแดง เขาบอกว่าสีแดงอะมันจะหวาน แต่สีเขียวอะมันจะเผ็ด
เพราะว่าอะไรถึงหวาน ไม่รู้ พริกที่ไหนหวาน
เออ
เออ
ไม่รู้อะ แต่เราจะเชื่อเขา นี่
เหรอ โอ้ย จะกินเลยเหรอ
เออค่ะ
โอ้โห
ไม่เผ็ดนะ
หวานจริงเหรอ
หวาน
หาว่า เป็นเพราะอะไรหวาน
ไม่รู้อะ
ว่ามันสุกเหรอ
น่าจะใช่ อ่ะ แต่มาสีเขียว มัน นี่
เหรอ โอ้ เขากิน
ก็อันนี้มันเผ็ดอะ
ทำไมเผ็ดล่ะ สีเขียว
ไม่รู้ว่าก็ทำตามที่เขาพูดอะ
เหรอ
หนึ่ง สอง สาม
<laughs> เผ็ดจริงเหรอ โอ้